สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจุ๊บชาแนลนะคะ วันนี้จะขอคุยต่อจากเรื่องเมื่อวานนะคะ ที่ป้าจุ๊บเกริ่นเรื่องของฝรั่งขอเดินตามฝันต่อ ว่าทำไมถึงจะมาเดินสายฝอ จริงๆ แล้วป้าจุ๊บชอบฝรั่งมาตั้งนานแล้วแหละจ้าแต่ว่า บุญวาสนาเราไม่มี ที่จะได้อยู่กับเขาเนาะมันก็เลยแคล้วคลาดมาตลอด ทีเนี้ย ตอนแรกก็คิดว่าจะหยุดเสาะหาฝรั่งแล้วล่ะ จะหยุด แต่พอดีไปเจอคลิปคลิปหนึ่งของพี่ ของเพื่อนรุ่นเดียวกันนี่แหละจ้าเพราะว่าเขาก็อายุ53ละรุ่นเดียวกันนี่แหละ จะแก่กว่าก็แก่เดือนเท่านั้นเอง เขาอาจจะเกิดก่อนป้าจุ๊บแค่4-5 เดือน ก็คือยายบนยายบนโลโซ่นะแม่จ้าเบิ่งคลิปของเราเนาะมันก็เลยเกิดแรงผลักดัน แรงผลักดันเฮ็ดให้เฮาฮึดอีกรอบ ลองสู้เบิ่งอีกลองฝันต่ออีกไขว่คว้าหาอีกเพื่อมันประสบผลสำเร็จ ตอนนี้แล้วเมื่อวานนี่ป้าเบิ่งคลิปแล้วเราลงเราเดินทางไปหาพ่อใหญ่ฝรั่งเลาอยู่ภูเก็ต อยู่กะตะกะล่นอีหยังนี่แหละจ้าบ่ทันได้เข้าป่าตองฝรั่งพ่อใหญ่ฝรั่งนั่นเลามาในโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นั่นแหมจ้าแต่ว่าเขาเจ้าก็เคยใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันมาก่อน เพียงแต่ว่าผู้ชายเนี่ยบ่ทันได้เป็นอิสระยังมีเมียอยู่นะจ้าแต่เรามาคราวนี้เห็นยายบนบอกว่า เมียเลานั่นแยกกันอยู่แล้วเป็นแบบประมาณว่า ต่างคนต่างอยู่ แล้วก็ใช้ชีวิตอิสระแล้วเห็นเว้าจั่งซั้นนะในคลิปแม่จ้าก็เลยเบิ่งเลาจนจบคลิปนั่นล่ะจ้าเพราะว่าเลาก็คนอุบลเนาะอุบลก็เลยเกิดแรงผลักดัน ให้กำลังใจเจ้าของขึ้นมาอีกรอบจ้าเอาก็เลยว่า เอาเอาวะ ถ้าเราไม่ช่วยตัวเองแล้วใครจะมาช่วยเนาะก็เลยตัดสินใจลงเว็บไซต์หาคู่อีกค่ะ เพื่อนๆ เว็บไซต์ Tinder แล้วก็เว็บ Badoo ค่ะ โอ้ย เพื่อนๆลงไปปุ๊บก็เจอโลดจ้าสแกม ทักมาหาเฮาเนาะจั่งใดจั่งรู้ว่าสแกมว่าติ มันมาด้วยการพิมพ์ภาษาไทยมาแม่จ้า ซึ่งหลายๆ คนบอกมาแล้วจ้ะว่า คันพิมพ์ภาษาไทยมาน่ะ สแกมเมอร์แน่นอน ซึ่งเฮาก็เคยเจอทางเฟซบุ๊กพร้อม ป้าเกือบเสียเงินพร้อมเด้จ้ะ ย้อนเฮาบ่เคยเล่นเฟซบุ๊กมาก่อนแหม เกือบเสียเงินหมื่น หลายหมื่นพร้อม โดยการที่มันเอาเงินดอลลาร์มาหลอกล่อเฮาแหม แต่ว่าป้าก็บ่ได้เสียดอก เกือบซื่อๆ จ้ะ เกือบเสีย มันบอกว่า ถ้าอยากได้เงินจำนวนนี้ คุณต้องให้เงินฉันไปชำระภาษีก่อน มันบอก 44,000 มันสิให้เฮาน่ะ 500,000 ดอลลาร์ มันก็คุยกัน คุยกันเป็นเดือนอยู่เด้จ้ะ เกือบถูกหลอก เกือบเสียเงิน เฮาก็ตายใจคือกันเด้ โอ้ย จะแม่นเนาะ ความบ่รู้อีโหน่อีเหน่ ความที่เฮาบ่ติดตาม บ่เล่นโซเชียลเนาะ ก็เลยสิตกเป็นเหยื่อของซุมต้มตุ๋นนี่ได้ง่าย ป้าก็เกือบโดน ดีแต่ว่ามีบุญ บ่สูญเสียเงิน เป็นหยังจั่งบ่เสียว่าติ เพราะว่าป้าโทรศัพท์ไปขอยืมเงินนำน้าสาว น้าสาวลาวก็เลยเบรกไว้ก่อนจ้า เดี๋ยวคุยกันต่อเด้อจ้าเพื่อนๆ ยายตื่น ยายเพิ่นคือสิหิวแล้วจ้า เดี๋ยวไปเอาข้าวให้เพิ่นกินก่อนเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวจั่งสิมาเล่าต่อเด้อ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนเด้อจ้าทุกคน ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ